ต้องบอกว่าราคาตั๋วเนี่ยที่เราเห็นว่ามันอาจจะมีราคาสูงต่างๆ คือจริงๆในภาพข้างหลังนะครับมันจะมีต้นทุนที่ทางผู้จัดงานต้องจ่ายอยู่ ส่วนใหญ่เนี่ยต้องบอกว่าผู้จัดไม่ได้กำไรจากการขายบัตร
ตั้งแต่ปี 2013 2014 ถึงปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเยอะไหมครับ
ครับผม คือถ้าเกิดว่า
อ๋อ
อีเวนต์เรา
อืม
ไม่มีคนเรามองกันผ่านจออย่างเดียว
อ่าฮะ
เท่าที่ผมสำรวจหรือว่าแบบ survey คนที่ใช้ระบบเราเขาก็บอกว่ามันก็อาจจะช่วยในเรื่องของการสื่อสาร
ครับ
message ได้ แต่ว่ามันไม่สามารถช่วยในการปิดดีลได้
ใช่ สวัสดีครับ BTimes กับผมบัญชาชุมชัยเวทย์นะครับธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการจัดประชุมสัมมนาอะไรก็แล้วแต่เมื่ออยู่ในรูปแบบของแพลตฟอร์มวันนี้ก้าวเข้าสู่โมเดลใหม่ในทศวรรษหน้าที่จะมีเรื่อง AI มาเกี่ยวข้องน่าคุยกันทีเดียวนะครับวันนี้ผมอยู่กับคุณภาโรจน์ เด่นสกุลหรือว่าคุณเจครับเป็น CEO และ Co-founder ของ Zipevent ใน BTimes กันนะครับสวัสดีครับคุณเจครับ
สวัสดีครับคุณบัญชาครับ
โอ้คุณเจก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะครับ
<laughs> ขอบคุณครับ
<laughs> โมเดลของเรามาถึงปีที่เท่าไหร่แล้วครับ
ปีนี้จริงๆเขาปีที่12แล้วครับผมบริษัท
ปีที่ 12 แล้ว
ครับผม
กลับไปดูกันครับเมื่อปีแรกจนถึงปัจจุบันเนี่ย
ครับผม
Zipevent เนี่ยนะครับเกิดจากอะไรและพัฒนามาถึงจุดไหนแล้วครับ
โอเคครับจริงๆ Zipevent เนี่ยเราเกิดจาก pain point ส่วนตัวนะครับที่เราเป็นคนชอบไปอีเวนต์แต่ตอนเมื่อ
อ่าฮะ อ๋อ
12 ปีที่แล้วเนี่ยมันไม่ได้มีแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์ที่แบบรวบรวมข้อมูลอีเวนต์ที่มันครบถ้วนจริงๆเราอยากรู้ว่าแบบมันมีงานที่คาเฟ่งานที่
ใช่ เออ
art gallery นอกจากงานที่เป็นตามห้างหรืองานใหญ่ๆเนี่ยมีที่ไหนบ้างนะครับเราก็เลยตัดสินใจที่จะทำแอปพลิเคชันแล้วก็เว็บไซต์ที่รวบรวมข้อมูลอีเวนต์ตรงนั้นขึ้นมาครับเมื่อ
อ่าฮะ อ๋อ
12 ปีที่แล้ว
ครับ แล้วเป็นยังไงฮะจาก pain point ตรงนั้นแก้ได้ไหม
ก็แก้ pain point ส่วนตัวได้
อ่าฮะ
นะครับแต่ว่าตอนนั้นก็คือเราพยายามจะ ไม่สามารถสร้างรายได้ได้เพราะว่ามันคือเป็นแอปที่เหมือนรวมคู่งานอีเวนต์ก็ user เข้ามาใช้แต่ว่าแบบยังหารายได้ไม่ได้
อ่า ครับ
เราก็เลยต้องมีการพลิกเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนโมเดลขึ้นมาครับทำในส่วนที่เป็น
อ่าฮะ
solution สำหรับทางผู้จัดงานเพิ่ม
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นทำให้เขาสามารถ register ได้ง่ายขึ้น
อ่าฮะ
ขายบัตรได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ต่อยอดจากตรงนั้นขึ้นมานะครับจนเรามีครบทั้ง
อืม ครับ
pre event in event แล้วก็ post event
อ๋อทีนี้พอเราไปดูเคาะในแง่รายได้ของ
ครับ
Zipevent
ครับผม
นะทั้งฝั่งของ partner ที่มาร่วมกับทั้งฝั่งของผู้สนใจที่เข้ามาหาค้นหาข้อมูล
ครับผม
มันเป็นยังไงบ้างครับ
ก็คือว่าจริงแล้วในฝั่ง business model เรานะครับคือเรา
อ่าฮะ
work กับทางฝั่งผู้จัดงานที่เป็น organizer
อืม ครับ
นะครับเขาสามารถที่จะโปรโมทงานอีเวนต์ได้ประชาสัมพันธ์บนระบบเราได้แล้วก็มีแบบ
อ่าฮะ
solution ที่ช่วยเขาในการแบบจัดการงานให้ง่ายขึ้น
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นการ register การขายบัตรการ manage คนเข้างานยังไงให้ง่ายขึ้นแล้วก็การสรุปแบบ
อ๋อ
engagement ภายในงานนะครับเราจะมีพวกแบบระบบที่ช่วยให้คน
อ่าฮะ
engage กันง่ายขึ้น live Q&A business matching
อืมฮึ
แล้วก็ถามคำตอบอะไรภายในงานให้ง่ายขึ้นแล้วก็มีสรุป stat ให้กับเขาด้วย
อ๋อ อ่าฮะ
นะครับแต่ว่าอีก part นึงเนี่ยเราจะเป็นเหมือนเมื่อเวลาเรามีงานที่จะขายบัตร
อืมฮึ
ลูกค้าซื้อบัตรเราก็จะมีการเก็บค่าธรรมเนียมค่าบริการตรงนั้นเข้ามา
อ๋อแสดงว่าเป็นกึ่งๆในการขายบัตร
ครับผม
สำหรับเข้าชมงานอะไรแบบนี้
เราเป็น B2B2C
อ๋อ ชัดมากขึ้นเลยนะฮะโมเดลอย่างเงี้ยตั้งแต่ปี 2013 2014 ถึงปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเยอะไหมครับ
ครับผม ก็ต้องเรียนว่ามันก็มีความเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยนะครับ ตอนนั้นก็คือตอนแรกๆเนี่ยอีเวนต์อาจจะไม่ได้มีเน้นการขายบัตรเยอะ แต่ก่อนจะเน้นเป็นแบบงานฟรีซะเยอะแต่พอแบบเริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ใช่
คนก็อยากจะผู้จัดงานก็เริ่มต้องมีการหารายได้ช่องทางต่างๆเพิ่มขึ้น
ถูก
นะครับก็ตอนนี้จะเห็นว่างานที่เป็นงาน conference
ครับ
งานขายบัตรที่เกิดขึ้นเนี่ยเยอะมากที่แบบมีเป็นเรื่องความรู้เรื่อง knowledge ว่าจะเป็นเรื่อง marketing
ใช่
เรื่องการลงทุนนะครับตอนนี้มีจัดกันเยอะมาก
อ่า
แล้วก็ในฝั่งที่เป็นคอนเสิร์ต entertainment
ถูกครับ อืมฮะ
ก็มีเยอะเหมือนกันนะครับเราจะเห็นว่าตอนนี้แทบจะมีคอนเสิร์ตแทบจะมีกิจกรรมอีเวนต์ในประเทศไทยเนี่ยโอ้โหขึ้นมาตลอด
อ่าฮะ
แล้วก็ทุกอาทิตย์เราจะมีแบบงานที่อุ๊ยงานนี้ก็น่าไป
ใช่
งานนี้ก็น่าไป งานนี้ก็น่าไป
อ่าฮะ
อยากที่จะแบบจ่ายเงินไป
โอ
นะครับ ก็มีความเปลี่ยน้แปลงตรงนั้นที่คึกคักมากยิ่งขึ้นในอุตสาหกรรมอีเวนต์บ้านเราครับ
ฮะ ครับฮะคือเราเห็นชัดฮะเวลาเราพูดถึงเรื่องคำว่างานอีเวนต์จริงๆมันกว้างมากเลยนะฮะเช่นการจัดประชุมสัมมนาก็ประเภทหนึ่งอีเวนต์คอนเสิร์ตก็เป็นอีเวนต์
ครับผม ใช่ครับ ครับผม
กิจกรรมทางการตลาดก็เป็นอีเวนต์
อ่า
หรือแม้แต่งานขายของช้อปปิ้ง retail ออกงานก็เป็นอีเวนต์
ใช่ครับ
คำถามคือ Zipevent เราเข้าไปจับกลุ่มไหนยังไงบ้างครับ
คือจริงๆเนี่ยในแพลตฟอร์มเราครับเราตั้งแต่เริ่มต้นเลยเราพยายามที่จะรวบรวมข้อมูลอีเวนต์ให้ครบใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรา work กับทุกทุกอีเวนต์ทุกประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นงานตลาดงานสัมมนางานอะไรเรามีหมดในตัวระบบนะครับแต่ว่างานที่จะเป็นลูกค้าที่ใช้บริการเราเนี่ยจะมีงานส่วนใหญ่จะเป็นงานแบบ conference workshop งาน exhibition งานที่เป็นแบบ business B2B เป็นหลัก
ครับ
นะครับอันนั้นก็จะเป็นเรียกว่าเป็นกลุ่ม segment หลักของ Zipevent แต่ว่าตอน้นี้เราก็พยายามจะเหมือนเข้าไปในฝั่งที่เป็น
โอ
entertainment concert festival lifestyle event มากยิ่งขึ้นครับผม
อ่าฮะ อ๋อครับนั่นมันเป็นเพราะว่าตลาดเปลี่ยนหรือเปล่าครับ
จริงๆก็เรามองเห็นความเติบโตครับว่าจริงๆเนี่ยในฝั่งของ
อืม
business เนี่ยก็โตเหมือนกัน แต่ว่าอาจจะโตด้วยอัตราที่ช้ากว่าฝั่งที่เป็น
ครับ
entertainment
อ่าฮะ
เราจะเห็นว่าฝั่ง entertainment เนี่ยโอ้โหจากช่วงปีที่ผ่านมา
โอ้
โตเยอะมาก
เยอะมาก
แล้วก็ยิ่งหลังโควิด ตอนโควิดเนี่ยผมคิดว่าประชาชนคนไทยน่าจะอัดอั้นกันนะครับอยากแบบไป
ใช่
<laughs> หาความสนุกนะฮะมันก็เลยแบบยิ่งโอ้โหยิ่งโตสูงมากครับก็เลยเป็นหนึ่งในสาเหตุที่เราพยายามจะเข้าไปในฝั่งนี้ด้วย
ถูกครับ อ๋อ ครับฮะแหมพอดีคุณเจพูดถึงช่วงโควิดเลยนะฮะตอนที่ทำโมเดลมานั้นจนกระทั่งถึงปี 2019
ครับผม
และ 3-4 ปีที่กำลัง peak ๆกับโควิดเลยเนี่ย
ครับ
โมเดลเราเป็นยังไง
ตอนนั้นก็ค่อนข้างปรับตัวเยอะเลยครับ สิ่งที่เราทำก็คือว่าเราปรับให้ระบบเราสามารถรองรับการทำออนไลน์อีเวนต์แล้วก็ virtual event ได้
อ๋อฮะ
นะครับก็เราคิดว่าเราเป็นแพลตฟอร์มแรกๆในไทยที่เริ่มมีการปรับตัวแล้วก็ทำตรงนั้นนะครับก็ทำให้เราเหมือนล้อคลื่นของโควิดไปได้ แล้วก็ได้ benefit จากโควิดด้วยนะครับทำให้เหมือนลูกค้าที่เป็นคนจัดงานเขาไม่มีแบบไม่รู้จะไปจัดที่ไหน
อ่าฮะ นั่นสิอืม
ก็มาอยู่บนแพลตฟอร์มเรา เราก็จะมีแบบเหมือนช่วย
อืม
support เขาตั้งแต่เรื่องการทำออนไลน์ การทำ live streaming ต่างๆ รวมถึงงานที่เป็น exhibition
ครับ
ที่มีบูธอะไรต่างๆเนี่ยเราก็สามารถรองรับตรงนั้นได้ด้วย ให้คนแบบสามารถมาคุยกับบูธดูสินค้าของบูธได้ สามารถทำ business matching แล้วก็ video conference คุยกันได้ผ่านระบบ
โมเดลของ Zipevent ปัจจุบันเนี่ยยังเป็นไปแบบผสมผสานหรือไฮบริดกันอยู่หรือเปล่า
ครับผม อ่า ใช่ครับตอนนี้ต้องบอกตรงว่าจากที่ช่วงโควิดมาฮะ ผู้จัดงานหรือว่าอีเวนต์ต่างๆเนี่ยเขาก็เริ่มเห็นแล้วก็ตระหนักว่าเออฝั่งที่มีการทำ live streaming หรือการทำออนไลน์อีเวนต์เนี่ยมันช่วยมันมีประโยชน์กับงานเขายังไง
อ่าฮะ
นะครับเพราะว่าอย่างเรานึกภาพว่าปกติแล้วเนี่ยในการจัดงานงานหนึ่งเนี่ย ข้อจำกัดมันคือ capacity ของสถานที่หรือ
ใช่
ความจุของสถานที่ แปลว่าสมมติว่าถ้าเราจองอีเวนต์ venue ที่จุได้ 500 คน
เออ
คนที่มาก็มาได้แค่ 500 คน
ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดเราทำเป็นออนไลน์หรือว่าทำเป็น virtual เนี่ย
อ่าฮะ
คนที่สามารถเข้ามาได้จะมีมากกว่านั้น อาจจะมาจากภาคเหนือเชียงใหม่
อ่า
อาจจะมาจากภาคใต้ก็ได้ มาจากอีสานก็ได้ หรือจะมาจากต่างประเทศก็ได้
ครับอื
ครับซึ่งตรงนี้มันเป็นโมเดลที่
ม
จริงๆ ผู้จัดงานก็เล็งเห็นตรงนี้มากขึ้นนะครับจากเดิมที่ตอนโควิดอ่ะเขาทำไลฟ์แล้วก็ทำได้อย่างเดียว
อ๋อ ใช่
ตอนนี้ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นไฮบริดก็คือมีการจัดงานจริงด้วย มีความจุ
อ่าฮะ
500พันหนึ่งแต่ว่าเขาสามารถ
อ่าฮะ
scale up ออกไปได้ อาจจะมีคนจาก
ครับ
5,000 คนเข้ามาดูงานเขาเพิ่มขึ้น แล้วก็สิ่งที่เราเห็นก็คือว่านอกจากการทำไลฟ์เนี่ยครับตอนที่จบงานแล้ว
อืม อ่าฮะ
ถ้าคอนเทนต์เขามีประโยชน์แล้วก็มีมูลค่าสำหรับ community หรือว่าคนที่สนใจงานเขาอะครับเขาสามารถขึ้นแล้วก็ขายบัตรเป็นงานเฉพาะการชมเป็นออนไลน์อย่างเดียวก็ได้
ครับ อ่า โอ
นะครับก็เป็นอีกช่อง้ทางหนึ่งที่สามารถเหมือนเพิ่มรายได้ให้กับทางผู้จัดงานตรงนี้เข้ามาด้วย
ครับฮะแสดงว่าปัจจุบันเนี่ยสัดส่วนระหว่างเป็นไฮบริดกับแบบเป็นอีเวนต์เดิมๆคือต้องไปที่งานเนี่ยนะฮะมันอยู่ประมาณเท่าไหร่กันครับ
ครับ ครับผม ถ้าที่ดูจากงานที่เราทำนะครับก็ที่เป็นไฮบริดเนี่ยตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณ 30-40%นะครับกับงานอีเวนต์เดิมๆที่แบบไม่ได้มีการทำ
อ่าฮะ
live streaming ไม่ได้มีถ่ายทอดสดอะไรเลยก็จะอยู่ที่ประมาณ
ใช่
50% กว่าๆใช่ครับ
60 50ถึง 60% กว่าๆแสดงว่าโลกปัจจุบันเนี่ยยังไงก็ยังคงกลับไปหาสิ่งที่แบบว่าต้องเจอเจอกัน
ใช่ ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมเพราะมันเป็นการถ่ายทอดความรู้สึกความเข้าใจในเรื่องของงานถูกไหมฮะ
ใช่ครับสุดท้ายคือถ้าเกิดว่าอีเวนต์เรา
อืม
ไม่มีคนเรามองมันผ่านจออย่างเดียว
อ่าฮะ
เท่าที่ผมสำรวจหรือว่าแบบ survey คนที่ใช้ระบบเราเขาก็บอกว่าเออมันก็อาจจะช่วยในเรื่องของการสื่อสาร message ได้ แต่ว่ามันไม่สามารถช่วยในการปิดดีลได้
ใช่
เพราะว่าสุดท้ายคือคนต้องเจอกันเราถึงจะสามารถมี
โอ้
interaction มี connection แล้วก็สามารถปิดดีลได้ง่ายขึ้น
ถ้าจะให้คุณเจมองจริงๆแล้วเนี่ยนะครับว่าการจัดประชุมสัมมนาในปัจจุบันเนี่ยตลาดซึ่งฟื้นตัวจากโควิดเนี่ยและตอนนี้กำลังเปิดประเทศมากันมากมายเนี่ยนะครับอนาคตของตลาดประเภทนี้มันจะไปในทิศทางไหนครับ
จริงๆผมคิดว่าตอนนี้เราจะเห็นว่า อีเวนต์เนี่ยจะมีมากมายขึ้นใช่ไหมครับแล้วก็มันจะมีแบบความหลากหลายมากยิ่งขึ้นด้วย
อ่าฮะ
หมายถึงว่ามันจะมีอีเวนต์ที่เป็น niche มากยิ่งขึ้น
อืม
อย่างล่าสุดเนี่ยเรามีงานที่เป็นเกี่ยวกับแม่และเด็กขึ้นมาเป็นความรู้เกี่ยวกับแม่และเด็กอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นแบบ
อ๋อฮะ
education ว่าเราควรจะเลี้ยงลูกที่เป็นสไตล์ Gen Alpha ยังไง
อ๋อ
มันจะมีความ niche แล้วก็มีความเข้าถึงกลุ่มที่เป็น segment ที่อยู่ในเฉพาะมากยิ่งขึ้น
ครับ
นะครับแล้วก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าในฝั่งของเทคโนโลยีเนี่ย
อืม
ก็จะมี disruption ด้วย
อ่าเหรอฮะ
นอกจากฝั่งที่เมื่อกี้ที่เราบอกใช่ไหมครับมีการใช้ออนไลน์มีการไฮบริดมีการ
ใช่
live stream ต่างๆเข้ามา
ครับ
เราก็จะมีบทบาทของ AI เทคโนโลยีเนี่ยเข้ามา
เออ ใช่ครับนะฮะ
นะครับซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าจริงแล้วถามว่ามันจะ disrupt ยังไงผมว่ามันอาจจะไม่ได้แบบบอกว่ามันจะมาทำให้อีเวนต์หายไปแต่ว่ามันจะเข้ามาเสริมแล้วก็
อืม อืม
support ให้คนที่เป็นคนจัดงานเนี่ยสามารถใช้งานมันได้ง่ายขึ้น
อืม
นะครับในการที่สมมติว่าแต่ก่อนเราอาจจะสร้างอีเวนต์ขึ้นมางานหนึ่ง
อ่าฮะ
แต่ว่าเราอาจจะมี AI เนี่ยมาเป็น tool ที่ช่วย เราจะเขียนคอนเทนต์ยังไงให้
อ๋อ
ตอบโจทย์อย่างในปกติเราบนหน้าขายบัตรเราเนี่ยครับเราจะสามารถใส่ข้อมูลได้ว่างานนี้มีความน่าสนใจยังไง
ครับ
มีใครมาพูดบ้าง แล้วก็มี session ไหนที่น่าดึงดูดเขา
อ่าฮะ
AI เนี่ยสามารถเข้ามาช่วยตรงนี้ได้ ตั้งแต่แบบการช่วยร่างคอนเทนต์
อือฮึ
ตั้งแต่การช่วยทำภาพประกอบต่างๆนะครับแล้วก็ช่วย
อ่าฮะ
suggest ว่ามันมีตรงไหนที่จะทำให้เราสามารถขายบัตร หรือเราสามารถเข้าถึงกลุ่มคนที่ต้องการได้ง่ายขึ้นผมคิดว่ามองว่ามันเป็น tool ที่จะมาช่วยในการเสริมให้คนทำงานได้ง่ายขึ้นมากกว่านะครับแล้วก็ผมคิดว่า ตรงเนี้ยมันจะเป็นผมคิดว่าอีกหน่อยเนี่ยไม่ว่าเทคโนโลยีมันจะดีแค่ไหน สุดท้ายคนก็จะยังโหยหา human connection กันอยู่ดี มันเป็นเรื่องพื้นฐานของมนุษย์ครับ
ก็ในโมเดลลักษณะคล้ายๆกับ Zipevent ปัจจุบันเนี่ยถือว่ามีการแข่งขันสูงไหมครับ
ครับผม ก็จริงๆต้องบอกว่าในตลาดก็ค่อนข้างมีความแข่งขันสูงนะครับ คือเรามีผู้เล่นดั้งเดิมที่แบบขายบัตรมาอย่างเนิ่นนานนะครับที่เป็นบริษัทใหญ่
ใช่อืม
แล้วก็เรามีแบบบริษัทที่เป็นสตาร์ทอัพที่เกิดใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆ
อ่าฮะ
นะครับแต่ว่าเราก็มองว่าจริงๆเนี่ยเรามีเรียกว่าข้อแตกต่าง แล้วก็จุดเด่นที่อาจจะต่างจากเพื่อนๆเพื่อนร่วมธุรกิจของเราแล้วกันนะครับก็คือว่าเรามองว่าจริงๆแล้วเนื่องจากว่า segment ที่เราถนัดเนี่ยจะเป็นฝั่ง B2B แล้วก็ business
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยเราจะมีความลึกของตัวฟีเจอร์ ไม่ว่าจะเป็นพวกการเมื่อกี้ที่ผมเรียนไปว่าเรื่องการนอกจากลงทะเบียนเนี่ยเขาสามารถเลือกได้ว่าหมดภายในงานมีหลายเวิร์กช็อปทำไงให้เขาสามารถเลือกได้ว่าอยากไปจองเวิร์กช็อปนี้แล้วมีโควต้าจำกัดด้วยแล้วก็ที่หน้าเวิร์กช็อปเนี่ยทำไงให้คนที่เป็นเจ้าหน้าที่สามารถเช็คได้ว่าคนนี้
อ่า เออ อ่าฮะ
register มาหรือยัง แล้วก็จะมี tool ที่ช่วยตรงนี้ด้วย
อืม
แล้วก็พอเขาเข้าไปในงานปุ๊บทำไงให้เขาสามารถ
อืม
match กันได้ง่ายขึ้น
ครับ
แล้วก็จะมี tool ในการช่วยในการ matching แล้วก็ทำการทำตารางนัดหมาย
อ่าฮะ
scheduling ต่างๆ ผ่านตัวระบบได้เลยนะครับแล้วก็มี
อืม
report ที่ทางฝั่งที่เป็นคนจัดงานก็ดีหรือทางบูธที่มาออกงานที่เป็น
ครับ
exhibitor เนี่ย
อ่าฮะ
ก็สามารถดู report ได้แบบ real time เลย
ครับแสดงว่าอันนี้คือจุดที่เราพยายามสร้างความต่างแล้วก็หนีจากการแข่งขันถูกไหมฮะ
ใช่ครับผมใช่ครับ
อ๋อฮะคุณตอนนี้ถ้าเราจะแบ่งประเภทของงานนะฮะมันก็จะมีงานแบบประเภทเป็นพวกวิชาการ
ครับผม
กับงานที่เป็นแบบแนว entertainment
ครับ
หรือแบบประเภทเป็นเขาเรียกว่าอะไรฮะ edutainment อะไรประมาณนี้นะฮะสองประเภทเนี่ยอันไหนเติบโตเร็วมากกว่ากันครับ
ตอนนี้เท่าที่ผมดูเนี่ยครับจะเป็น edutainment ครับ
edutainment
ใช่ครับ ก็คือเราจะมองว่า ฝั่งที่เรียกว่ามันต้องมีความน่าสนใจในตัวคอนเทนต์
ถูก
คือคอนเทนต์ที่ดีเนี่ยอาจจะต้องเข้าถึงคนด้วย
อ่าฮะ
ถ้าเกิดว่าเป็นคอนเทนต์ที่ลึกเกินไปแต่ว่าไม่เข้าถึงคน คนก็จะไม่ได้สนใจ นะครับฉะนั้นเนี่ยเราเลยเห็นว่าตลาดที่เป็น entertainment เนี่ยโตขึ้น แล้วก็จะเห็นได้ว่านอกจากความรู้เนี่ยบางงานตอนจบจะมีเหมือนเป็น networking party ต่ออะไรแบบนี้เพื่อที่จะให้คนที่มางานเนี่ยเขารู้สึกว่านอกจากความรู้แล้วเขาได้มา
ใช่อ่าฮะ
connect กันด้วย
อ๋อ
ครับ
ปกติการจัดอีเวนต์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันมักจะต้องมีเขาเรียกว่า เป็นบุคคลที่สามารถดึงดูดหรือเป็นแม่เหล็กได้ผมกำลังหมายถึงว่าอาจจะเป็น
อ่า
KOL อาจจะเป็น Leader ซึ่งปัจจุบันท่านในโซเชียลมีเดียเราบอกว่าเป็นแนวพวกอินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายแหละนะฮะ
ครับผม ครับผม
โมเดลของเราเนี่ยสามารถจะเชื่อมโยงกับลักษณะการเกิดขึ้นพวกนี้ได้ไหมครับ
อ่า ได้เลยครับเพราะว่าจริงๆของเราเนี่ยจะมีส่วนหนึ่งที่เหมือนให้เป็น affiliate
อืม
การทำ affiliate นะครับก็คือว่าสมมติว่าในฝั่งของคนจัดงานเนี่ยเขาอยากจะโปรโมทเพิ่มขึ้นผ่าน
ครับ
KOL
อ่าฮะ
ในฝั่งของ KOL เนี่ยก็คือสามารถเข้ามาสร้างเหมือนเป็นลิงก์ในการโปรโมทของตัวเองได้
โอ้
สมมติว่าเขาสร้างมาเป็นลิงก์ว่าเป็นลิงก์ ABC
เออ
ก็สามารถไปโปรโมทในช่องทางเขาแล้วพอมีคนซื้อบัตรหรือว่ามีคน
อ๋อ
register เข้ามาเนี่ย
อ่าฮะ
ระบบเราจะสามารถ track ได้ว่ามีคนที่ซื้อบัตรผ่าน KOL คนนี้เข้ามาเท่าไหร่
อ๋อเหรอ
แล้วก็สามารถ track ได้เลยว่างานนี้ได้รายได้เท่านี้
อ่าฮะ
จาก KOL คนนี้ แล้วเขาจะอยากจะมีส่วนแบ่งกลับเข้าไปให้
โอ้
KOL นั้นเท่าไหร่
โอ
ผมคิดว่าเป็นการทำการตลาดอีกแบบหนึ่งที่การเป็นการใช้อินฟลูเอนเซอร์ที่เข้ามาช่วยการทำ
้ อ่าฮะ
marketing ในส่วนของอีเวนต์ได้ง่ายขึ้นครับ
แสดงว่ามันก็เป็นโลกยุคใหม่ของบรรดาอินฟลูเอนเซอร์ทุกรูปแบบในการที่จะมีเวทีเล็กๆอาจจะเป็น
ใช่ครับใช่
meeting fan meeting หรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งเกิดบนแพลตฟอร์มของเราได้
อ่า ใช่ครับ ใช่เป็นไปได้เลยครับ เพราะว่าอย่างตอนนี้ก็จะมีพวก
อืม
fan meet
ใช่
ศิลปินเกิดใหม่หรือว่าแบบอินฟลูเอนเซอร์เกิดใหม่เขาจะเริ่มมีการเหมือนทำงานที่เป็น
ถูก อ่า
fan meet อาจจะเริ่มจากสเกล 30 50
อ๋อ ครับ
แล้วก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเป็นสเกล100แล้วก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเป็นพันครับซึ่งตรงนี้ผมคิดว่ามันเป็นหนึ่งในช่องทางที่มีความเป็นไปได้ที่เขาสามารถสร้างรายได้ของตัวเองเพิ่มขึ้นด้วย
อืม อืม ฮะคือจริงๆที่ผมถามเรื่องนี้ก็เพราะว่ามันมีสถิติที่บอกนะว่าอาชีพอินฟลูเอนเซอร์ตอนนี้
ครับ
จะประมาณ3ล้านคนเลยนะฮะในประเทศไทยนะฮะพอๆกับธุรกิจ
โอ้ อืม
SME มี3ล้านกิจการ
ว้าว ครับ
แต่ว่ากลุ่มนี้คือเป็นกลุ่มที่แบบว่า1คนก็มีฐานของเขามัน multiple มากๆเลยนะฮะ
ครับครับ
ตรงนี้อยากมองไอเดียของคุณเจว่ามันจะสามารถเข้าไปเชื่อมโยงกันได้ยังไงและกลายเป็นโมเดลสำหรับธุรกิจ Zipevent ต่อไปที่ยั่งยืนยังไงครับ
อ่า ครับผมก็จริงๆผมคิดว่าตรงนี้ครับเมื่อเรามองว่าหนึ่งคนเนี่ยเหมือนเป็นเรามองว่ามันเป็นสามารถเป็นคนจัดงานได้คนหนึ่งเลยใช่ไหมครับเพราะว่าเขามีฐานแฟนเป็นร้อยเป็นหมื่นเป็นพัน
เออใช่ ใช่ ถูกอ่า
ใช่ไหมครับซึ่งเราเนี่ยมองว่าถ้าเกิดว่าปกติแล้วเนี่ยกว่าเราจะมีการจัดงานงานหนึ่งเนี่ยมันอาจจะมีความยากลำบาก
อืม
เราจะทำไงให้คนที่เขามีแฟนอยู่
อ่าฮะ
สามารถจัดงานของตัวเองได้ง่ายขึ้น
อืม
เราพยายามจะเป็น tool ที่เขาช่วยตรงนั้นนะครับเขาสามารถอาจจะมาแบบติดต่อเราแล้วก็สามารถหาแบบ
อ๋อ
venue ที่เขาต้องการในการหาได้
อ่ะ ถูก
นะครับจริงๆเรามีการทำโครงการกับกทมด้วย
อ๋อ
นะครับในการที่จะ เหมือน list
อืม
ข้อมูล venue สถานที่ที่กทมเนี่ยเขา
อืม
operate อยู่ไม่ว่าจะเป็นหอศิลป์สวนเบญต่างๆอะไรเงี้ยครับสามารถมาอยู่ในแพลตฟอร์มแล้วก็ให้คนที่สนใจจะจัดกิจกรรมเนี่ยไปจองได้เลย
อืม ครับ อ๋อฮะ
นะครับอันนั้นเป็นโมเดลที่เราพยายามทำอยู่แล้วก็
อ่าฮะ
นอกต่อยอดไปกว่านั้นเนี่ยเรามีอย่างกทมเหมือนกันนะครับสามารถให้
อืม
พื้นที่เปิดหมวกศิลปินเปิดหมวก
โอ้ใช่
ที่อาจจะเป็นแบบ New Gen Influ ที่แบบอยากจะมีความเติบโต อยากจะหาพื้นที่ในการออกแสดงของเงี้ยครับ
ใช่ครับ
ตาม MBK ตามจุดต่างๆ สามารถที่จะจองแล้วก็เข้าไปเล่นเปิดหมวกได้เป็นโครงการของกทมอยู่นะครับแล้วก็พอเขาโตไปกว่านั้นเนี่ย
อ๋อ อ่าฮะ
เขาอาจจะต้องการพื้นที่ที่มันใหญ่กว่านั้น
ถูก
เราก็จะมีพื้นที่ที่รองรับเมื่อกี้ที่ผมเรียนไปนะครับ venue ต่างๆ
อ่าฮะ
ตามสถานที่อาจจะรองรับเป็นร้อยเป็นพันคน
อืม
แล้วก็เราสามารถมีระบบที่ support เขาตั้งแต่เรื่องของการแบบการขายบัตร
ครับ อ่าฮะ
ขายบัตรยังไงให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ง่ายขึ้น ให้สามารถสร้างมีความสะดวกในการใช้ระบบได้ง่ายขึ้น
อืม
นะครับไปจนถึงการ build ฐานแฟน เราก็จะมีเหมือนเป็นระบบที่ช่วยให้เขาสามารถดูได้ว่าตอนนี้ใน CRM ของคนที่เคยซื้อบัตรเข้ามา สมมติเขาจัดมา 3 ครั้ง
อ่าฮะ
มีคนไหนที่มาแบบเป็น top fan เลย
อ่าฮะ
มางานเขาตลอดเลย 3 ครั้งซื้อบัตรมาตลอด เขาสามารถมาดูตรงนี้ได้ แล้วก็สามารถโปรโมทหรือว่าอาจจะยิงอีเมลยิง SMS ไปว่าครั้งหน้าจะมีกิจกรรมมานะ
ใช่อ่าฮะ
ก็สามารถมาใช้ประโยชน์จากแพลตฟอร์มของเราตรงนี้ได้
ครับจริงๆพอเราทำธุรกิจเกี่ยวกับอีเวนต์เนี่ยนะครับมันก็กลายเป็นว่าถ้าเราเอาปฏิทินกลางกัน12เดือนเลยเนี่ยนะฮะ
ครับผม
season ฤดูกาลหรือความชุกของงานเนี่ยที่มันมีผลกับโมเดลของเราเนี่ยเป็นยังไงครับ
ครับผมจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าถามคนทั่วไปอาจจะเข้าใจว่าจะนึกว่าปกติแล้วอีเวนท์ที่เยอะที่สุดในไทยเนี่ยจะเป็นช่วงสงกรานต์เมษา
ใช่
กับช่วงปีใหม่ธันวา
ถูกต้องอ่า
นะครับแต่ว่าในแพลตฟอร์มเราเนื่องจากว่าเราเป็นฝั่ง business เนี่ยหรือว่า conference เนี่ยของเราจะเยอะที่สุดในช่วงมีนาครับ
อ๋อ
แล้วก็ช่วงเดือน 7 ถึงเดือน 9 ช่วง Q3
อ๋อเหรอโอ
นะครับก็จริงๆทำให้ถ้าเกิดว่าในแพลตฟอร์มเราเนี่ยก็จะเห็นแบบงานเข้ามาตลอด
้ครับ อ่าฮะ
นะครับในแพลตฟอร์มจริงๆปกติต่อปีเนี่ยจะมีประมาณ1,000อีเวนท์ที่อยู่บนระบบ
เหรอฮะ
นะครับ
แต่ถ้าดูแล้วโดยสัดส่วนเนี่ยก็คือ B2B เนี่ยจะเป็นก้อนชิ้นงานของเราที่มากกว่า
ใช่ครับผม
นะครับส่วนที่เหลือก็จะเป็นแบบ B2C Event ไปนะฮะพอพูดถึงเรื่องของ
ครับผม
B2C Event ตอนนี้ที่กำลังโหคนอยากดูมากเลย
ครับผม
คือตั๋วหรือบัตรในการที่เข้าไปดูพวกอีเวนต์อะไรต่างๆโดยเฉพาะยิ่งคอนเสิร์ตคำถามคือโมเดลของเราถ้าเอามาช่วยผู้ประกอบการคนจัดงานเนี่ยนะฮะมันก็น่าจะทำให้ต้นทุนเนี่ยสู้เขาได้
ครับผม ครับผม
ทำราคาได้เป็นอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่ครับจริงๆคือเราค่อนข้างเป็นเรียกว่าโมเดลที่เราไปช่วยผู้ประกอบการเนี่ยในการที่จะขายบัตรต่างๆเนี่ยมันจะทำให้เขาถูกแล้วก็ประหยัดกว่าการที่เขาสมมติว่าเขาไปทำระบบใหม่ในการขายบัตรเอง
อืม
นะครับแน่นอนว่ามันต้องมีต้นทุนในการ development ต่างๆเวลาที่เขามาใช้ระบบเราเนี่ยเรามีเรียกว่าแพลตฟอร์มหรือว่าฟีเจอร์ต่างๆที่พร้อมแล้วฉะนั้นเนี่ยในเชิงต้นทุนหรือว่าในเชิงแบบการค่าใช้จ่ายมันจะประหยัดกว่าการที่เขาไปสร้างระบบใหม่เอง
ครับ เลยฮะ
นะครับตั้งแต่ต้น
ตรงนี้น่าจะทำให้ราคาตั๋วลงมาได้ไหมฮะถูกลงมาได้ไหม
จริงๆต้องบอกว่าราคาตั๋วเนี่ยที่เราเห็นว่ามันอาจจะมีราคาสูงต่างๆคือจริงๆในข้างหลังภาพข้างหลังนะครับหรือว่ามันจะมี ต้นทุนที่ทางผู้จัดงานต้องจ่ายอยู่
อ่าฮะ
นะครับไม่ว่าจะเป็น ค่าตัววิทยากร
อืม
หรือว่าถ้าเกิดว่าเป็นงานคอนเสิร์ตค่าตัวศิลปิน
อ๋อ
ใช่ไหมครับแล้วก็ที่สำคัญที่เป็น cost หลักเลยคือค่าใช้จ่ายสถานที่
อ๋อ
venue อันนี้จะเป็นแบบผมว่าจะเป็น cost ที่หนักที่สุดในการจัดงาน
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยถามว่าทำไงให้อีเวนต์ประสบความสำเร็จก็ต้องมีการตลาดค่าการตลาดอาจจะเป็นออนไลน์เป็นออฟไลน์การทำตลาดผ่านอินฟลูเอนเซอร์ KOL
ครับ
ตรงนี้ก็ต้องมี สิ่งที่มา support งานให้เขาสามารถไปได้ ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าค่าบัตรเนี่ยมันก็จะมีเรียกว่ามีมูลค่าที่ซ่อนอยู่แล้วกันนะที่ทางผู้จัดงานเขาต้องจ่าย
ครับ
นะครับทีนี้ในการที่เราจะได้ค่าบัตรมาเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยต้องบอกว่าผู้จัดไม่ได้กำไรจากการขายบัตร แต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะกำไรจากการที่หาสปอนเซอร์
อ๋อ
นะครับมันเป็นอีกแหล่งรายได้หนึ่งที่ต้องมีใช้ในการที่จะมาเติมให้การจัดงานเนี่ยสามารถ run ได้ แล้วก็สิ่งสำคัญคือถ้าเกิดว่าเขาจัดงานแล้วเขาขาดทุน
ครับ
ครั้งหน้าเขาคงไม่จัดใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีต้องดูว่าทำไงให้เขาสามารถ
ถูกต้อง
balance ระหว่างรายได้แล้วก็ต้นทุนที่เข้ามา แล้วก็ทำให้เขาสามารถจัดงานในครั้งต่อไปได้
แหมจริงๆมาถึงตอนนี้10กว่าปีที่ผ่านมาทศวรรษนะและจะไปทศวรรษต่อไปเนี่ยคุณเจมองว่า
ครับผม
Zipevent เนี่ยนะครับนอกเหนือจากโมเดลที่เราคุยกันแล้วเนี่ย
ครับผม
หลายคนสนใจว่าการใช้เทคโนโลยีเพื่อสร้างโมเดลทางธุรกิจ
ครับผม
หรือเอามาสนับสนุนแม้ว่าจะไม่แทนเนี่ยฮะคุณเจมีไอเดียพอจะแนะนำได้ไหมครับ
ก็จริงๆ ถ้าเกิดว่าใครที่ดูอยู่แล้วก็รู้สึกว่าเราอาจจะแบบเป็น traditional เป็น
ใช่
SME นะครับเราอาจจะลองมองดูว่า
SME อย่างเงี้ย
มันมีส่วนไหนที่ง่ายที่สุดที่เราเริ่มทำได้ก่อน อาจจะเป็นเรื่องของการทำตลาดผ่านออนไลน์ไหม ถ้าเกิดตอนนี้คุณขายของอยู่มีร้านอยู่ทำไงให้สามารถเข้าถึงกลุ่มใหญ่ได้ขึ้น ก็จะมีพวกdelivery ใช่ไหมครับตอนนี้พวก Grab หรือว่าแอปต่างๆ ที่ช่วยในการแบบขายของ
ครับ
ผ่านออนไลน์ได้ง่ายขึ้น ในการจัดส่งต่างๆ หรือว่าการทำพวก e-commerce
เออ
ทำไงให้เราไปอยู่บนแพลตฟอร์ม e-commerce ที่คนที่อาจจะไม่เคยรู้จักเรามาก่อน เขา search แล้วเขาเจอเราได้ง่ายขึ้น
อ๋อ
นะครับอาจจะเริ่มจากสิ่งที่ง่ายๆก่อนแล้วก็เราค่อยไต่ระดับขึ้นไปให้
อ่าฮะ
advance มากยิ่งขึ้นนะครับเช่นการทำพวกตลาดการทำ
อืม
SEO ทำยังไงทำ
อ่าฮะ
Google Search ทำยังไงทำ Google Advertisement ทำยังไงหรือว่าการแบบยิงในโซเชียลมีเดียต่างๆทำยังไงนะครับแล้วก็อันนี้ผมคิดว่ามันเป็น
อ่าฮะ ครับ อืม
basic ละ
อ่าฮะ
ที่เจ้าของธุรกิจไม่ว่าจะเป็น SME หรือใดๆก็ตามต้องรู้
ครับ
นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่รีบปรับตัวแล้วก็ไม่รีบก้าวให้ทันเนี่ย
อ่า
เราจะโดนตลาดจากต่างประเทศเข้ามาตี
โอ้ อ่าฮะอ่าฮะ
นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยของที่เราขายอาจจะมีของที่ประเทศอื่นๆขายเหมือนกัน
ใช่รู้แม้ว่าจะเป็นธุรกิจที่ผสมผสานกับเทคโนโลยีสมัยใหม่มากนะฮะและมีโอกาสอีกไกลมากเลยนะฮะแต่ในช่วงที่ว่ามัน ตกจนถึงจุดที่ยากลำบากที่สุดตรงนั้นเนี่ยคุณเจแก้ปัญหากับมันยังไง
อ่า ครับ ครับผม ก็จริงๆตอนนั้นผมคิดว่า มันไม่ได้มีสูตรตายตัวนะครับแต่ว่าเราก็ต้องผมคิดว่าสิ่งสำคัญคือเราต้องพยายามปรับตัวแล้วก็เราต้องพยายามลองหลายๆวิธีนะครับเพราะว่าไม่ใช่ว่าวิธีแรกที่เรา ตอบโจทย์หรือว่าแก้ปัญหาเนี่ยมันจะสำเร็จนะครับเราก็ต้องพยายามหาวิธีแล้วก็ปรับตัวตามตลาดให้ทันนะครับถ้าเกิดว่าผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่เป็น quality หรือคุณภาพที่สำคัญที่สุดสำหรับ ผู้ประกอบการก็คือว่าเราต้องสามารถปรับตัวให้เข้ากับสิ่งที่เกิดขึ้นได้ไม่ว่าจะมีปัญหาเข้ามาอย่างโควิดเข้ามาเป็นเคสอย่างเงี้ยครับเราจะปรับตัวไงให้ทัน
ครับ อ่าฮะ อืม
หรืออีกในอนาคตจะมีเรื่องปรับตัวเรื่องเทคโนโลยี มีเรื่องการเข้ามาของต่างประเทศ เราจะเข้ายังไงหรือว่าจะปรับตัวยังไงให้ทันผมว่าส่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับแล้วก็เป็นพื้นฐานเลยไม่ว่าจะเป็นดิจิทัลหรือเปล่าหรือไม่ดิจิทัลเนี่ยแต่ว่าดิจิทัลมันเป็น tool หนึ่งที่ช่วยให้เราปรับตัวได้เร็วเท่านั้นเอง
ครับ
นะครับแต่ว่าสิ่งผมว่าเชื่อว่าพื้นฐานเนี่ยเราทำไงที่จะสามารถปรับตัวแล้วก็เข้ากับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในโลกให้ได้